คะที่กำลังมองหาพื้นที่นะคะ1ไร่ถึง2ไร่นะคะ ในทำเลที่เดินทางสะดวกวิวเขาสำหรับสร้างบ้านสวนนะคะ แล้วก็พร้อมกับการพัฒนานะคะ ถมที่ขุดบ่อทำเป็นโคกหนองนานะคะ สาธารณูปโภคพร้อมนะคะ เราขอแนะนำแปลงนี้เลยนะคะ ก็ พิกัดนะคะอยู่ตำบลบ้านพร้าวนะคะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะนู่นนะคะที่เราเห็นอยู่ตรงนู้นนะคะ จะเป็นวิวเขาใหญ่นะคะ ก็อันที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะนี่นะคะ เป็นพื้นที่ 600 ตารางวานะคะ ก็เป็นขนาดที่ใหญ่พอสมควรเลยนะคะ ตรงนี้ เหมาะมากเลยนะคะ กับการทำเป็นบ้านสวนวิวเขา แล้วก็ที่สำคัญเดินทางสะดวกด้วยนะคะ วิวเขาใหญ่สวยงามมากนะคะนี่นะคะ ก็คือ นี่นะคะ1ล็อกนะคะ1ล็อกตรงนี้ ก็คือพื้นที่ 600 ตารางวานะคะ ด้านหลังตรงนั้นนะคะ จะเป็นบ่อปลาชาวบ้านนะคะ ก็เราก็จะถมดินให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ขุดบ่อให้นะคะ พื้นที่ 75 ถึง 100 ตารางวานะคะ นี่นะคะ แล้วก็ล้อมรั้วคาวบอยให้แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นถนนหน้าแปลงนะคะ กว้างประมาณ 8 เมตรนะคะ เป็นถนนหินคลุก ไฟฟ้ามาแล้วนะคะ นี่นะคะ ไฟฟ้ามาแล้ว นี่นะคะ แบบนี้ ติดถนนรังสิตนครนายกเลยนะคะ นี่ที่เห็นรถวิ่งอยู่เป็นถนนรังสิตนครนายกนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เวลา 17 นาฬิกานะคะ สวยงามนะคะ ตรงนี้ รูปแปลงจะเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หน้ากว้าง 58 นะคะ ลึก 51 นะคะ 51 เมตร นี่นะคะ ว่างอยู่เพียงแปลงเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ก็สนใจก็รีบติดต่อด่วนๆเลยนะคะ พื้นที่ 600 ตารางวา ราคา 2.7 ล้าน พร้อมกับการถมที่ขุดบ่อนะคะ สาธารณูปโภคครบนะคะ ถนนหน้าแปลงเป็นถนนหินคลุกยกสาธารณะกว้าง 8 เมตรนะคะ ก็ตรงนี้สามารถยื่นกู้ด้วยได้ด้วยนะคะ ได้ราคาประเมินสูงค่ะ นี่เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ พร้อมโอนกรรมสิทธิ์เรียบร้อย วิวเขาสวยงามค่ะ เดินทางสะดวกติดถนนรังสิตนครนายกนะคะ